คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาที่ไร้สาระไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 3 ปี เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากตัวเองนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บเฮ้ยเฮ้ย